พิธีทอดกฐินแก้ว สถาปนามหาวิหารแก้วพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย จังหวัดเลย ในวันอาทิตย์ที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 วันแห่งการรวมใจสืบสานบุญประเพณีทางพระพุทธศาสนา โดยพุทธศาสนิกชนทุกเพศทุกวัย หลั่งไหลมายังศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย เพื่อร่วมงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ พิธีทอดกฐินสามัคคี โดยก่อนเข้าสู่พื้นที่ทุกท่านต้องผ่านจุดคัดกรองไวรัสโควิด -19 และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัด มหากฐินคืองานบุญประเพณีที่พุทธศาสนิกชนเฝ้ารอคอย เป็นโอกาสสำคัญที่จะได้ร่วมใจกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา นับเป็นงานบุญสามัคคีที่สร้างมหาปิติสุดจะประมาณให้แก่คณะเจ้าภาพ ที่บัดนี้ได้พร้อมใจร่วมอัญเชิญผ้ากฐินแก้ว พร้อมบริวารกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี การทอดกฐินเป็นบุญพิเศษที่กระทำได้ยากกว่าบุญอื่น เพราะจำกัดด้วยกาล คือต้องถวายภายใน1 เดือนนับตั้งแต่วันออกพรรษา จำกัดด้วยชนิดของทาน คือต้องถวายเป็นสังฆทานเท่านั้น ไม่เจาะจงเฉพาะพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ซึ่งในแต่ละวัดสามารถรับกฐินได้เพียงปีละ1 ครั้ง โดยต้องมีพระภิกษุอย่างน้อย5 รูปอยู่จำพรรษาตลอดไตรมาส และจำกัดด้วยงาน คือเมื่อพระภิกษุรับผ้ากฐินแล้วจะต้องกรานกฐินให้เสร็จภายในวันนั้น เมื่อข้อจำกัดหลายประการมาพ้องตรงกัน พิธีทอดกฐินจึงจะเกิดขึ้นได้ จึงนับเป็นมหากาลทานที่จะยังอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ให้บังเกิดขึ้นทั้งแก่ผู้รับ และผู้ทอดถวายอย่างไม่มีประมาณ ริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐินงดงามและเปี่ยมไปด้วยความปลาบปลื้ม เนื่องด้วยกฐินปีนี้เป็นกฐินสำคัญเพื่อการสถาปนามหาวิหารแก้วพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร ไว้รองรับการสร้างบุญสร้างบารมีของพุทธบริษัททั้งใกล้และไกล ได้มีบุญยสถานที่เหมาะแก่การประพฤติปฏิบัติธรรม ทุกท่านคือยอดกัลยาณมิตรผู้มีหัวใจยิ่งใหญ่ ที่ก้าวทวนสวนกระแส นำทรัพย์ที่หามาได้โดยยากถวายไว้เพื่อยังประโยชน์ให้บังเกิดแก่พระพุทธศาสนา สืบสานปณิธานมหาปูชนียาจารย์ ร่วมสร้างสันติภาพโลกด้วยสันติสุขภายใน
ชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสครานงามกว่า ดวงดาว
ณศูนย์กลางพิธีในเวลานี้ อบอุ่นไปด้วยยอดกัลยาณมิตรผู้มีใจใสพิสุทธิ์ ท่านประธานสงฆ์ ได้เมตตานำพุทธบริษัทสี่ ปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา กลั่นดวงใจให้ใสสว่าง ให้เป็นภาชนะทองเพื่อการรองรับมหากุศล ในพิธีทอดกฐินแก้ว มหากาลทานแห่งปีที่บังเกิดได้ยากยิ่ง ภายใต้ความสงบงดงาม กัลยาณมิตรปิยพงษ์จางใจมน ได้เป็นผู้แทนกล่าวเกริ่นนำ และกล่าวคำอัญเชิญเทวดา กัลยาณมิตรดร.กฤษดาจางใจมน และกัลยาณมิตรทัศนีจางใจมน ท่านประธานเอก ได้เป็นผู้แทนนำพุทธศาสนิกชน กล่าวคำถวายผ้ากฐิน ก่อนจะได้น้อมนำผ้ากฐินถวายอย่างเบื้องหน้าคณะสงฆ์จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวรับพเดียงสงฆ์และกล่าวคำอปโลกกฐิน
วันนี้ได้มีโอกาสมาแก้วเมืองเลยเนี่ยนะก็จะได้มาทอดกฐินเพื่อที่จะสถาปนามหาวิหารแก้วพระมงคล เทพมุนีสดจันทสโร เพื่อเป็นอาคารสำหรับ ให้สาธุชนมาทำความดีเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ ที่เราโชคดีที่ได้มีโอกาสมาในวันนี้มาแล้วมีบุญรู้สึกว่าอิ่มเอิบใจผมเองก็อยากจะเชิญชวนนะฮะให้สาธุชนเนี่ยทำจิตให้ผ่องใสในวัดที่ใกล้บ้านของท่านเพื่อเราจะได้สะสมคุณความดีแล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยนะจะได้พบกับความสุขเหมือนกับที่ผมและครอบครัวได้พบอยู่ทุกๆวันนะครับ
ทุกพิธีกรรมดำเนินไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ ยังมหาปีติให้บังเกิดแก่พุทธศาสนิกชนเป็นอย่างยิ่ง และเพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในทุกด้าน คณะประธานบุญพิธียังได้พร้อมใจประกอบพิธีถวายกองทุนภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีถวายกองทุนสาธารณูปโภค และได้ร่วมใจกันกล่าวคำอธิษฐานจิต นับเป็นบุญใหญ่ที่บังเกิดได้ยากยิ่ง กับการได้ถวายมหาทานแด่คณะพระภิกษุผู้ดำรงตนอยู่ในกรอบแห่งศีลสมาธิปัญญา ตลอดพรรษาการด้วยความเลื่อมใส ซึ่งทรัพย์ทุกบาททุกสตางค์ที่หามาได้ด้วยความบริสุทธิ์ จะเป็นประดุจสะพานบุญเชื่อมใจผู้คนให้เข้ามาศึกษาคำสอนอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศีลธรรมย่อมงอกงามอย่างยั่งยืน การสั่งสมมหากุศลทับทวีกระแสทานแห่งบุญให้สว่างไสว เมื่อกัลยาณมิตรดร.กฤษดาจางใจมน และกัลยาณมิตรชัยวัฒน์ศรีวรรณวัฒน์ ประธานเอกสถาปนามหาวิหารแก้ว ได้เป็นผู้แทนนำพุทธศาสนิกชนกล่าวคำถวายมหาวิหารแก้วพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ก่อนที่คณะประธานบุญจะได้ประกอบพิธีถวายรัตนชาติ พิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พิธีถวายระเบียบดอกไม้ และพิธีถวายค่ายานพาหนะ จากนั้นได้พร้อมใจน้อมนำไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติยินดี ปฐมฤกษ์แห่งการสถาปนามหาวิหารแก้วพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร ได้ยังมหาปิติให้เปี่ยมล้น เมื่อท่านประธานสงฆ์เมตตาประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ พร้อมปิดแผ่นทองณแผ่นศิลาฤกษ์ และโปรยรัตนชาติ ยังความเป็นสิริมงคลให้บังเกิดขึ้น จากนั้นคณะสงฆ์ตามด้วยคณะประธานสถาปนามหาวิหารแก้ว ได้ขึ้นปิดแผ่นทองพร้อมโปรยรัตนชาติ ก่อนจะได้รวมใจร่วมอัญเชิญมหาวิหารแก้วจำลองเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี เป็นความปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมสร้าง ร่วมสถาปนาบุญยสถานแห่งนี้ให้เป็นศาสนสถานอันสัปปายะ เพื่อรองรับการประพฤติปฏิบัติธรรม เผยแผ่คำสอนอันล้ำค่าในพระพุทธศาสนา โดยมีศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยเป็นศูนย์รวมจิตใจ มุ่งดำเนินงานในทุกโครงการอย่างต่อเนื่อง เพื่อการฟื้นฟูศีลธรรมโลก สรรสร้างสังคมไทยให้ศิวิไล เป็นสังคมที่อุดมด้วยศีลธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า